สักครู่ค่ะ
โอ้เยอะมากเลย
ปลื้มปริ่ม
เชิญเลยครับ
โอเคได้
ว่า พร้อมเลยครับ
ค่ะพี่บ๊วยค่ะเห็นโพสต์อินสตาแกรมเป็นแบบยังรู้สึกอะไร
โอ้ยนี่ยังไม่จบอีกเหรอจบแล้วมั้งมันเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วครับผมที่ผมทำเนี่ย ผมแสดงความรับผิดชอบต่อตัวเองต่อชีวิตของผมทั้งหมด37ปีผมรู้ว่าผมทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นพอรู้ปุ๊บ ผมก็ประกาศออกมาว่าผมจะเป็นคนแบบยังไงผมรู้ว่าอะไรไม่ work ในชีวิตก็จะทำให้มัน work เท่านั้นเองครับ
เหมือนเป็นการเตือนใจใช่ไหมคะข้อความนั้น
ก็เวลาเราประกาศออกไปคนได้ยินเยอะยิ่งทำให้เราต้องอยู่ในคำประกาศแล้วเราต้องรักษาคำพูดครับมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราก้าวไม่ต้องมานั่งดูแลตัวเองว่าวันนี้รู้สึกยังไงวันนี้คิดยังไงรู้สึกอยากทำก็ทำรู้สึกไม่อยากทำก็ไม่ทำผมว่าเราต้องก้าวไปในเหตุผลแล้วครับ
แฟนๆยังเชียร์อยู่ให้เราแบบมีลุ้นอะไรอย่างเงี้ยกับการกลับมาคืนดีเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะผมเป็นพ่อเป็นแม่ผมต่อนอกจากผมตายแล้วครับนั่นแหละครับก็คือสิ้นสุดความเป็นพ่อ แต่ถ้าเกิดใครจะรู้ว่าวิญญาณก็คงยังผูกพันอยู่กับลูกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วความเป็นพ่อเป็นแม่ผมเชื่อว่าตุ๊กกับผมมีไม่ได้แบบไม่มีวันเสื่อมคลายต่อลูกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
และอย่างความเป็น
เรื่องการเป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยากับตุ๊กหรือจะกลับมาคืนดีอะไรหรือไม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆนะครับผมพูดตอนนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือน ไปดูหมอดูยังมีดูแม่นไม่แม่นเลยใช่ไม่ใช่เลยใช่ป่ะมันเรื่องอนาคตถ้าใช่ก็เห็นเองถ้าไม่ใช่ก็คงไม่เห็น
เรามีคุยกันบ้างไหมคะกับพี่ตุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
มีการคุยกับพี่ตุ๊กไหมคะ
คุยว่าอะไรครับ
ตรงนิดนึงค่ะ
อืม
ทุกวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนที่ผมประกาศแบบนี้บางคนจะสงสัยว่าทำไมผมถึงประกาศจะกลับไปขอคืนดีหรือเปล่าผมประกาศเพื่อรับผิดชอบอันนี้ผมชัดเจนผมรับผิดชอบตัวผมเองว่าชีวิตที่ผ่านมาผมไม่ work ยังไงและผมก็คุยกับตุ๊กยังไงบ้างเราคุยกันทุกเรื่องเรื่องลูกเลยนะครับ
เฉพาะเรื่อง
แล้วก็ เราหย่าร้างกันแล้วนะครับก็ความเป็นเพื่อนมีให้เหมือนเดิมและตุ๊กก็ ใช้คำว่ากรุณาแล้วก็มีแบบกรุณากับผมมากคือคุยเรื่องลูกพี่บ๊วยอย่างนี้ไม่ได้มีท่าทีรังเกียจคือเรามีความสัมพันธ์อันดีมากสำหรับความเป็นเพื่อนนะครับตอนนี้
ทุกคนรู้สึกแบบเห็นใจพี่กับพี่บ๊วยที่ขึ้นคำว่าขยะแขยงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ขยะแขยงตัวเองจริงๆครับเวลาเราทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นจริงคือวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่แบบมันไม่โอเคอะเราก็อยากจะลุกออกมา
รู้สึกส่วนไหนที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองแบบแย่ที่สุดแล้วเราถึงได้แบบ
ผมมีประโยคอันนึงของคุณครูผมนะครับที่เขาบอกว่า คุณรู้ไหมอะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับผมตอนนี้ผมก็ทำเป็นครอบครัวเป็นที่บ้านเป็นแฟนภรรยาลูกอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ใช่หมดเลยเขาบอกว่าคนที่สำคัญที่สุดของผมตอนนี้ก็คือว่าพวกคุณไง มันหมายความผมสะเทือนเลยว่าเฮ้ยผมไม่เคยอยู่กับใคร 100% เลยอะตลอดชีวิตผมพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่เรื่องแค่ครอบครัวผมนะครับอย่างที่บอกผมก็เหมือนพูดซ้ำก็คือว่าถ้าเกิดผมไม่เคยอยู่กับใคร 100% เพราะฉะนั้นชีวิตผมก็ไม่ work ครับเวลาหามาแล้วทุกๆพื้นที่ มันก็เหลือเป็นแค่20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองเพราะฉะนั้นตอนนี้ชีวิตผม 20% มันยังมีโอกาสความเป็นไปได้อีกตั้ง 80% นะเพราะฉะนั้น เราเต็มที่กับทุกอย่างเต็มที่ไม่ใช่ว่า strict ว่าทุกอย่างต้องได้เป๊ะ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 ถ้าเกิดไม่ได้เราต้องสื่อสารว่าไม่ได้ คือเราต้องเป็นคำพูดตัวเราเองเราต้องให้เกียรติคำพูดเราเวลาเราให้เกียรติคำพูดเราทุกอย่างที่เราพูดไปมันคือคนนั้นเลยพูดเก้าอี้ก็ออกเก้าอี้พูดเจ้าว่าผมจะเป็นเจ้าพ่อธุรกิจร้านอาหารมันกำลังจะเป็นเลยครับ
ที่สุด
แล้วอย่างตัวพี่บ๊วยเองนี่อยากจะกลับไปคืนดีกับพี่ตุ๊กไหมครอบครัวตัวเรา
ตัวผมตอนนี้ผมมีความสุขดีครับผมชัดเจนเลยครับตอนนี้มีความสุขดีมากก็กับความเป็นเพื่อนกับตุ๊กที่มีให้ก็มีความสุขดีมากครับกับลูกก็มีความสุขดีมากครับ
เหมือนว่าตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นไหมคะ
แต่อนาคต
มันไม่มีมันเลยมันไม่ได้แย่มาตั้งแต่แรกแล้วครับหมายถึงว่า
แต่ตอนนี้คือพี่บ๊วยก็อยู่คนเดียวแล้วก็
จะหาลำบากนะเพราะมีคนมาเท้านะครับ
<laughs> อยู่คนเดียว
เท้าได้เหมือนเดิมเท้าได้เหมือนเดิม
อยู่คนเดียวแล้วก็ happy กับการที่เราได้อยู่คนเดียวตอนนี้
ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับผมมีความรับผิดชอบเยอะมาก สิ่งที่ผมไม่อยากทำอะไรเลยผมอยากโฟกัสกับการทำงานผมเพราะว่าผมมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะ ผมยังมีพ่อแม่พี่น้องผมนะครับที่ผมต้องดูแลนะครับมีลูกนะครับมีเรื่องของการดูแลตุ๊กหลังจากที่เราตกลงกันไว้นะครับก็มันมีความรับผิดชอบเยอะแล้วมันทุกอย่างมันเรียกร้องให้ผมทำทุกอย่าง 100% เวลาเราทำอะไร 100% เราก็จะโฟกัสที่นั้นตอนนี้ผมแบบปิดข้างๆเลยครับแล้วผมโฟกัสไปที่ข้างหน้าอย่างเดียว
อย่างจะมีรักใหม่บ้างไหม
มีรักใหม่ครับก็ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันเรียกร้องให้ผม 100% กับการทำงานเพราะฉะนั้นแล้ว
พี่บ๊วยมองกลาง
การที่เรามีรักใหม่ผมว่ามันเป็นประเด็นรองๆครับ
พี่บ๊วยมองตรง
ให้เราสำเร็จ ก่อนเพราะเราไม่ 100% ปุ๊บมันก็ไม่ 100%
อย่าง
อืม
มากเลยครับตอนนี้มากไม่รู้จะพูดไงมากที่สุดในชีวิตเลยครับ 100% แล้ว
แล้วอย่างน้องน้องลูกๆเองก็ต้องโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะ เรื่องอย่างนี้ยังไงเราได้เตรียม
เรื่องลูกผมถึงบอกว่าผมอยากโฟกัสตรงนั้นแล้วผมอยาก เกษียณอายุให้เร็วมีเวลาอยู่กับลูกให้เยอะหาตังค์ให้มากเพื่อสร้างความมั่นคงเพราะตอนนี้ชีวิตคนเราเราเห็นเลยว่าเวลาถึงวันหนึ่งเนี่ยมันจะกราฟมันจะ drop ลงมาอย่างนี้คนอายุมากมันทุกอย่างมันไม่มาพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นเวลาสุขภาพแล้วก็เงินมันจะเสียอย่างใดอย่างหนึ่งผมกำลังทำโมเดลที่มันแบบทุกอย่างมันขึ้น peak หมด 100% กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ตั้งใจทำอย่างที่สุดเลย
อืม โอเคโอเค
ชัดเจนนะขอบคุณมากครับอย่าลืมนะลงทะเบียนกับคุณเปิ้ลนะครับ